เปิดไซโยกพุ่มพันธุ์ม่วง ครับยกแรกกำลังระเบิดขึ้นแล้วครับตอนนี้ครับ ทั้งคู่ก็จดจดจ้องจ้องกันอยู่นะครับไซโยกพุ่มพันธุ์ม่วงม่วงนะครับ ขุนเข่าอำมหิตนะครับ เจอกับนักมวยฝรั่งเศสนะครับ ไซโยกพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับขุนศอกอำมหิตนะ ทั้งคู่ก็จะจ้องๆในคู่แรกครับ ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกันนะครับ อันนี้คือมวยไทยคาดเชือกนะครับ คู่ก็จดจดจ้องจ้องกันอยู่นะครับ ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกันครับ แต่โยกเดินเท้าเข้าไปครับ แต่มวยฝรั่งเศสก็ไม่ยอมครับตีบลงมาครับ ตอนนี้เปียกำลังเชิดอย่างหนักครับเพื่อที่จะ ชนะให้ได้ครับ แต่มวยฝรั่งเศสก็ไม่ยอมครับ ถีบสกัดไว้นะไม่ยอมให้คู่ต่อสู้เข้านะ ไม่ยอมนะครับตอนนี้ แต่โยกกำลังบุกเข้าไปนะครับกำลังตามเข้าไป ฝรั่งเศสก็ไม่เป็นเท้านิ่งครับ หมดยกที่หนึ่งครับ กำลังจดจดจ้องจ้องกันอยู่ครับ ไทรโยคกำลังถีบก้าวเข้าไปครับนักมวยฝรั่งเศสก็สกัดไว้นะครับ เตะซ้ายเข้าไปครับ เตะเข้าไปครับตอนนี้ ไม่ยอมครับตอนนี้ ไม่ยอม ไม่ยอมครับทั้งคู่ น่าจะจดจ้องจ้องกันดูครับเป็นมวยคาดเชือกนะครับ ไม่ยอมนะครับตอนนี้ทั้งคู่ก็ ขยับเท้าเข้าไปนะครับเพื่อที่จะ ให้ได้นะครับไม่ยอมครับ กรรมการแยกออก ไทรโยคเทียบเข้าไปนะครับตอนนี้ กรรมการครับตอนนี้ ไม่ยอมครับตอนนี้ไทรโยคเริ่มเข้าไปครับเตะเข้าไป ไม่ยอมแล้วตอนนี้ ถอยเข้าไปครับถอยเข้าไป กรรมการนะครับกำลังสู้กันนะครับ ออกมาครับแยกออกมาครับ ไม่ยอมกันตอนนี้แต่โยกบุกใหญ่แล้วครับเพื่อที่จะ กำชัยชนะให้ได้นะครับ ยังครับยัง ไม่ยอมกันตอนนี้ สู้กันอย่างหนักครับ ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมครับสู้กันครับ แต่โยก สู้เข้าไปนะครับ หมดยกที่สองครับ ดูมาชมกันต่อครับเป็นยกสุดท้ายนะครับยกที่สามนะครับ ไทรโยคพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ กับนักมวยฝรั่งเศสครับ ต่างฝ่ายต่างก็คุมเชิงกันนะครับไทรโยคก็พยายามจะขยับเข้าไปนะครับ ฝรั่งเศสก็ไม่ยอมครับ ไม่ยอมนะครับตอนนี้ ไทรโยคขยับไปครับ ขยับเข้ามานะครับตอนนี้ทั้งคู่ก็ ขยับขยับทาง ต่างฝ่ายก็ขยับจ้องกันอยู่นะครับตอนนี้ มวยฝรั่งเศสก็ไม่ยอมครับตอนนี้ทั้งคู่ก็ คอยดูเชิงกันครับ สู้เข้าไปครับไทรโยคครับ หมดยกสุดท้ายพอดียกที่3ครับ
ไทยไปนะครับ
ตอนนี้นะครับกำลังตัดสิน
ภาพช้ากันก่อนนะฮะโอ้โหนี่พี่ไซโยกก็โดนเตะเจาะยางไปเยอะอยู่นะฮะแต่ก็ยังแข็งแรงอยู่ครับทั้งคู่เลย
เอาละครับมันสะใจมากนะดูภาพช้ากันไปแล้วนะครับตอนนี้ถึงเวลาประกาศผลครับผู้ชนะได้แก่ เฮ้ย
ใครเนี่ย ขาวหรือดำครับขาวหรือดำครับ black or white
The winner
มีขาวและมีดำ
ไซโยกพุ่มพันธุ์ม่วงครับ
ไม่เป็นไรแล้วมาเจอกันใหม่นะฮะเป็นภาพที่น่ารักมากๆ
ใช่ครับผม